สวัสดีครับ ได้เวลาหวนกลับมาเจอกันอีกแล้วครับสำหรับทีมงานเสี่ยนนท์ วันนี้มาทำการแสดงอยู่ที่บ้านสกอไซครับ อำเภอสตึกบุรีรัมย์ กำลังจอดกันอยู่เลย จอดทำอะไรกันเลย หกล้อสี่คันครับ ห้าคัน
ประมาณแต่งตัว
เฮ็ดหยังกันครับเนี่ย
ใส่ปีกใส่ปีกครับ
โอ้โห
สิบินสิบิน
ใส่ปีกจะบินแล้วบ่
เห็นเขาเฮ็ดจำเขามาเป็นบ่ดอกนี่
ขุดคลองบ่เนี่ย
แม่น แล่นได้บ่
ใส่ปีกสองข้างเลยครับ
ว่ากันได้หยังกิน ฮะเพิ่นเฮ็ดได้หยังกินเขาว นี่คือไป
ลาบสุกกับลาบดิบก็แซ่บอยู่วะ
หมุนขึ้นเรียกเขา เอาแล้วแต่
อันนี้ตามระเบียบมันตามกฎมัน
ถูกต้องแล้วบ่เนี่ย
เสี่ยนนท์ครับนำทีมงานติดปีก ปุ้งกีรถแบ็คโฮครับ
แล้วเราเก่งแล้วผม
เสี่ยเป้งอยากจะติดปีกบ้างไหมเสี่ยเป้ง
ติดบินเลยครับ
<laughs> นี่ครับที่จะขุดบริเวณหน้างานครับ ก็มีปัก แนวเขตเอาไว้แล้ว ปักแนวเขตเอาไว้ ยาวไปนู่นเลยครับ ยาวไปด้านหน้า ขุดคลอง ความยาวหนึ่งร้อยเมตร เด็กๆมาดูรถ คันไหนครับ มาดูรถขุดหรือดูรถหกล้อ
รถ หกล้อ รถทั้งสอง
ทั้งสองเลยบ่
รถ ทั้งสอง
รถทั้งสอง ไม่หนาววะนี่ฮะ หนาวไหม
ไม่ไม่
ไม่หนาว กูเบโก้ เอช เค หนึ่งสามห้าครับ ติดปีกพร้อมบินแล้ว
เดี๋ยวก็บินได้แล้ว
ช่วงนี้ทีมงานครับ งานค่อนข้างเยอะ ใช่ไหมเสี่ยนนท์งานเข้าทุกวี่ทุกวันเลย จนไม่มีเวลากินข้าวเลยครับ
เออถ้าเขาหมุนมันถูกหัวเราล่ะ
นายก็เป็นดอกไม้วันนั้น
เสร็จเรียบร้อยครับ ติดปีกพร้อมบินแล้ว นี่หน้าตาเป็นแบบนี้ พร้อมลุยแล้วครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ เสี่ยนนท์ขึ้นรถแล้ว ฝั่งของหกล้อครับเตรียมพร้อมแล้วครับ ฝั่งของรถขุดก็พร้อมครับ น่าจะวิ่งรอบละสองสามคันครับ เพราะรถเยอะ วิ่งใกล้ๆครับปากบ่อ ลื่นครับลื่นครับ กำลังเปิดหน้างานอยู่นะครับช่วงนี้ ยังไม่ได้ใส่ดินครับ เอาละพร้อมแล้วครับ ลมแรงครับ ปล่อยตัวครับ วิ่งกัดใกล้ๆครับปากบ่อ เทตรงนี้ครับ ใกล้ๆครับระยะทางร้อยเมตร ดินเหนียวติดกระบะซะด้วยครับ มันละสิครับงานนี้ เรียบร้อย นี่ครับจากเสานี้ ไปนี่ เป็นที่ทิ้งดินครับ ส่วนจากเสานี้ ไปนู่น เป็นที่ว่างครับ เจ้าของนา หลานสาวเยอะมาก แต่ว่ายังเด็กอยู่ ถ้าโตกว่านี้มาแล้วครับ เป็นสาวสักหน่อยนี่โอ้โห เสี่ยเป้งนี่กรีดกราดแน่นอน
ดีแล้วมันไวเฝ้าคุดเฝ้าแล้ว แต่งยากมันแข้งข้างหนึง มันนอนข้างซ้ายข้างขวาแห้ง
ลงบ่เลย มึงนั่นดิ ได้ล่ะ สามเมตรไกลโพด
เสี่ยเป้งกับเสี่ยเอี้ยงครับกำลัง
ย้ายโอเค
วัด
บ่แม่นบ่แม่นศูนย์ศูนย์
วัดไอ้นี่อยู่ วัดความกว้างของ ของคลองน้ำอยู่
นี่อะ แต่ละกัน
เนื้อที่ขุดจำกัด ขุดใส่ฝั่งสองข้างก็หมดแล้วครับดิน ไม่จำเป็นต้องใส่หกล้อแล้ว เดี๋ยวถ้าแกนนท์จะลุยก่อนครับ โอเคไปตามกันต่อคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ